ร้องฮะ ติว่าพี่จนจะจรนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมยังไง เขาหลอก เขาหลวงพวงมาลัย จะเอ่ยมัน กลับไปซะเถอะกลับมาซะเถอะคนดี มารักกับพี่นี้ต่อ ยังไงเอาพี่คนรัก เขาเวนรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อพี่จะขอ เลี้ยงเอง ขอบคุณมากครับคุณแม่อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปเนี่ย ผมอยากรู้ว่า เวอร์ชันนี้มีที่ไหนพี่คนรักจริงพี่คนรับเดนรับจริงรับเดนแม่รับเดน ได้ใช่ไหม เอ๊ะทันทีแม่ลองได้ด้วยดิ โอ้โห โอ้โห ใหม่ล่าสุดเลยนะ เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวเราว่ากันแต่ช่วงนี้ครับเพลงนี้ทุกคนร้องได้แน่ผมเชื่อว่าอย่างนั้น ร้องได้แน่นอนร้องได้มีพูดออกมาแล้วด้วยอะไรนะ ถ้าพูดปุ๊บจะร้องได้เลย ช่วงนี้ครับเป็นน้องชายผมมาร้องแล้ว นะครับ อะไรฮะ ขอช้างขอมาขอมาได้ เลยให้ต้นฉบับมาร้องดีกว่าครับอ่ะพบกับน้องลีโอเพลงขอลาครับผม เดี๋ยวเราเจอช่วงท้ายอีกครับผม